ถ้าวันนี้ผมบอกว่าเงินที่คุณฝากไว้ในธนาคารนะครับ จริง ๆ แล้วมันไม่อยู่ที่นั่น และถ้าพรุ่งนี้ทุกคนพร้อมใจกันเดินไปที่หน้าตู้ ATM แล้วสั่งถอนเงินทั้งหมดที่มีออกมาพร้อม ๆ กัน ระบบการเงินทั่วโลกจะพังทลายลงภายในไม่กี่ชั่วโมง คุณจะเชื่อผมไหม ฟังดูเหมือนเรื่องสมมุติในหนังใช่ไหมครับ แต่นี่คือความจริงที่น่าขนลุกที่สุดของโลกการเงินยุคปัจจุบัน เงินที่คุณเห็นเป็นตัวเลขสวยๆ ในหน้าจอมือถือ จริงๆ แล้วมันคือ จินตนาการที่ถูกกฎหมายครับ วันนี้เราจะมากระเทาะเปลือกกันว่า ธนาคารเสกเงินจากอากาศขึ้นมาได้ยังไง และในฐานะคนฝากเงิน คุณกำลังถูกเอาเปรียบอยู่หรือเปล่า มาลองจินตนาการตามผมแบบช้าๆนะครับ สมมุติว่ามีคน 5 คน เดินเข้าธนาคารไปฝากเงินคนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงินสดจริง ๆ ในธนาคาร 5,000 บาท ตามตรรกะทั่วไป ธนาคารควรจะเก็บเงิน 5,000 นี้ไว้ให้ดีเพื่อรอเรามาถอนใช่ไหมครับ แต่ในโลกความเป็นจริง ไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะระบบที่ชื่อว่า fractional reserve banking หรือการสำรองเงิน อนุญาตให้ธนาคารเก็บเงินสดของคุณไว้แค่ 10%หรือแค่ 500 บาทเท่านั้น แล้วอีก 4,500 บาทหายไปไหน คำตอบคือ ธนาคารเอาไปปล่อยกู้ครับ สมมติธนาคารเอายอด 4,500 นี้ไปปล่อยกู้ให้นายบอย ซื้อรถ นายบอยเอาเงินไปจ่ายเต็นท์รถ แล้วเจ้าของเต็นท์รถก็นำเงิน 4,500 ก้อนนั้น กลับมาฝากธนาคารเดิมอีกรอบ ธนาคารก็จะทำเหมือนเดิมครับ คือหักเก็บไว้ 10%แล้วปล่อยกู้ทอที่ 3 ทอดที่ 4 ไปเรื่อยๆ คุณเห็นอะไรไหมครับ จากเงินสดเริ่มต้นแค่ 5,000 บาท แต่ตัวเลขในระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารตอนนี้ อาจจะพุ่งไปถึง 50,000 บาทไปแล้ว ทั้งที่ธนบัตรใบละพันจริง ๆ ยังมีแค่ 5 ใบเท่าเดิม นี่แหละครับที่ผมบอก ถ้าพรุ่งนี้ทุกคนไปถอนเงินพร้อมกัน ธนาคารจะเอาเงิน 50,000 ที่ไหนมาจ่าย ในเมื่อเขามีเงินสดในมือแค่ 5,000 มันคือเกมความเชื่อใจที่เดิมพันด้วยระบบเศรษฐกิจทั้งโลกครับคำถามต่อมาคือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา ในเมื่อเราก็ยังมีตัวเลข 1,000 บาทโชว์อยู่ในแอปปกตินี่นา เกี่ยวเต็มๆครับ เพราะทุกครั้งที่ธนาคารเสกเงินกู้ใหม่ๆออกมา เงินอากาศเหล่านั้นจะวิ่งเข้าไปในตลาดเพื่อแย่งซื้อของแข่งกับคุณ ลองคิดดูนะครับ เมื่อมีเงินในระบบมากขึ้น แต่สินค้ามีเท่าเดิม อะไรจะเกิดขึ้น ใช่ครับ ของจะแพงขึ้น หรือที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเอง ในขณะที่คุณต้องตื่นแต่เช้า ไปทำงานที่เหนื่อยกว่าจะได้เงิน 1,000 บาทมาเก็บออมไว้ แต่ธนาคารสามารถสร้างเงิน 1,000 บาทเท่ากับคุณ เพียงแค่ปลายนิ้วคลิกอนุมัติเงินกู้ เงินของคุณจึงมีค่าลดลงเรื่อยๆ เพราะเงินที่เสกออกมาใหม่วันแล้ววันเล่าไม่มีวันจบ สรุปง่ายๆคือ คนที่ออมเงินสด คือคนที่กำลังจ่ายภาษีทางอ้อมต่อระบบนี้โดยที่ไม่รู้ตัวครับ เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกโกรธ หรือเริ่มกังวล แต่ผมไม่ได้มาบอกให้คุณเลิกใช้ธนาคารนะครับ เพราะเราเปลี่ยนระบบไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนวิธีเล่นได้ครับ คนรวยและนักลงทุนระดับโลกเขาเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ เขาจึงไม่เคยเก็บเงินสดไว้เฉยๆนานเกินไป แต่เขาจะเปลี่ยนเงินกระดาษให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ธนาคารเสกเองไม่ได้ ลองเช็คตัวเองดูครับ คุณมีสินทรัพย์เหล่านี้บ้างหรือยัง อสังหาริมทรัพย์ ที่ดินที่มีจำกัด ธนาคารเสกที่ดินเพิ่มไม่ได้ หุ้นบริษัทที่ดี บริษัทที่มีผลิตภาพมีกำไรโตตามเงินเฟ้อ ทองคำหรือ Bitcion สิ่งที่มีจำนวนจำกัดตามธรรมชาติและอัลกอริทึม ทางเลือกของคุณมีแค่ 2 อย่างครับ 1 คือทำงานหนักเพื่อเก็บสะสมสิ่งที่ธนาคารเสกได้เรื่อยๆ หรือ 2 คือใช้เงินเสกเหล่านั้นไปกว่านซื้อสิ่งที่ธนาคารเสกไม่ได้ คุณเลือกข้อไหนครับ โลกการเงินไม่ได้โหดร้ายสำหรับคนที่เข้าใจกลไกของมันครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่ธนาคารเสกเงินได้ แต่คือการที่เราไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ต่างหาก ขอบคุณที่อยู่ฟังเพื่อนคนนี้เล่าเรื่องยากๆจนจบนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดเล่นๆ ว่าถ้าคุณมีสิทธิ์เสกเงินได้เหมือนธนาคาร สิ่งแรกที่คุณจะซื้อเพื่อป้องกันตัวเอง คืออะไร คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมรออ่านมุมมองของทุกคนอยู่ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ